ไม่อิ่มนะ เออหน้าเจลลี่ไม่ต้องเห็น รู้ดูผางค่ะดิ๊ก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 
<laughs> ตุ๊กตาแวบแวบแวบ
อ่าแล้วตีนตะปบไป เฮ้ยมันดูดลมออกฟอดฟอดนมกินหน้าดู
อุ้ย
ดูหางอะนะ
มีมดหรือว่าอะไรที่ปากเนี่ย อะไรนะ
ดูหางถ่ายหางมันดุกดิกดุกดิกดุกดิก กินยังมีความสุข
โอ้ยพุงกา
ไข่ตุงแล้วน่ะ
พุงปองเลย
เอาเข้าไปหน่อยดิ มึงก็จับปลายขวดหน่อยดิเจลลี่
ช่วยมันดู
เอาเน้นที่พุงเนี่ยใหญ่ยังดูเขานอนแบะป่ะน่ะ หลบไปนิดนึงเอามือเอาหลบไปนิดนึงนะ <laughs> ถ่ายไข่ด้วย ดูด หลับ <laughs> เอาถ่ายอย่างนี้ หลับ อุ้ยหลับเหรอ
อืม
โอ้โหโอ้โห
สงสารจังเลยไม่มีแม่
อือหือ
อะไรไหมไม่
อ้าวกูนึกว่าตื่น
อืม
นี่เนี่ย แมวไม่มีแม่ต้องช่วยเหลือตัวเองชมนมชงนมเองไม่งั้นอ๋ออ๋อไม่
ความสามารถพิเศษ
อ๋อโทษทีครับไม่ใช่ไม่ได้ชงนมเองเอาตังค์วิ่งไปซื้อนมที่ร้านค้ามาแล้วก็มากัดใส่ขวด
ต้องขยันไว้ไม่ต้อง
แล้วก็เอาเอาเปิดขวดนมเอง
แม่หนูอยากไปรับไปช็อปอ่ะพาหนูไปหน่อยดิ
ไปไงเต้ยรับ ไอ้นั่นน่ะมั้งเมาไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนโอ๊ตเดี๋ยวก่อนโอ๊ตกินเปล่าหน้าตาไม่แดง
แม่ แม่ต้องเป็นคนพูดเองคนที่
ถ้าเป็นก็ปีหน้าแม่นะแม่พูดแล้วนะ
แม่ เพื่อนหนูอยู่ไกลอยากจัดวันเกิดมาเพื่อนหนูอยู่ไกลไกลแต่เพื่อนมันก็ทำให้นะวันเกิด แบบว่าเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
ไม่เอาแล้วก็ถีบออกเขาไม่ต้องการโอ้ย
จริงเหรอ
ปล่อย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  โอ้ยหลับนี่หว่ากูนึกว่ามันนั่น เอาเจลลี่ปล่อยขวดไว้ลูก ปล่อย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  ให้นางกอดขวดดิ ค้างง้างค้าง
ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยวันเนี้ย
ปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้
เวลาอยู่ในกล้องไม่ค่อยน่ารักเวลาตัวจริงน่ารักน่ารัก
เนี่ยเลี้ยงมาขนาดนี้นะไอ้ไอ้ทอ ไอ้โอ๊ต
ไอ้เติร์ดไอ้เติร์ด
ในนั้นดังบอกว่าไอ้โต๊ดหนึ่งทับเก้า หลับแล้วเหรอ
จี้
โต๊ด
ตัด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 
นี่ไม่ใช่โต๊ดหนึ่งทับเก้าโต๊ดทับผ้าห่ม ดูที่นอนทับผ้าห่มแบะแฉะ ใครว่าโต๊ดไม่ดีโต๊ดกินแล้วนอนเห็นไหมเนี่ย
นอนกินขี้นอนกินขี้อยู่เนี่ย
อืม
เติร์ดนอนกินขี้
นอนกินขี้อยู่เนี่ย
วันวันทำอะไรเนี่ย นอนกินขี้
นอนกินขี้ ขี้แล้วก็นอนกินอีก
เคยหลับยาวเลยนะ
อืมนอนแล้ว บ้านพี่อ๋อดีนะมีผ้าห่มแล้วมีหมอนด้วยนะ
นอนแล้วเมื่อยหลัง
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงแมวอ่ะมีผ้าห่มแล้วก็หมอนให้แมวด้วย
มาหลัง
เอ้ยไม่ตื่นเลย
วันตอนนั้นที่มันนอนอ่ะ
อ๋อเอาผ้าเช็ดหน้า
มี
คลุม
ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดขี้ริ้ว
เอ้ยหลับยาวไปแล้ว
ผืนเล็กๆใช่ไหม
ผืนเท่าไม่ยาวหรอก
โต๊ด โต๊ด แต้วแนว แต้วแนวดูหางดิแต้วแนว
ไม่ตื่นแล้ว
อ่ะสบายอิ่มดูพุงด้วยเนี่ย
อ๋อ